ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาเจอกันอีกแล้ว อันนี้เป็นคลิปรับปริญญา EP ที่ 2 นะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็มาแบบว่าซ้อมรับปริญญาเป็นแบบซ้อมย่อยแบบเล็กๆที่คณะเนาะ ก็ไม่ได้กลับมานานมาก ตอนนี้คณะโฟมได้เปลี่ยนชื่อจากวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยไปเป็นแพทย์บูรณาการแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 7:30แล้วนะคะ ก็ มากันแบบ เพื่อนเริ่มมากันแบบไปแล้วสิมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนแบบประมาณโอ้โหปี2 ปีได้เลยอะ ก็วันนี้ก็อาจจะถ่ายบรรยากาศให้ดูได้แค่แบบเล็กน้อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้มากน้อยเพียงใด แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีซ้อมอีกที่มหาลัยใหญ่ค6แต่น่าจะซ้อมกับคณะอื่นๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้คือไปตรวจ ATK แล้วก็ไปเจอเพื่อนๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง เขามีแบ่งดอกด้วยอะทุกคน อันยองยองเจ๊โอ๋ไม่ได้เจอเจ๊โอ๋นานมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือแบบตั้งแต่เราฝึกงานอะแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันเลยอะ
ตอนนี้จนช่องของคุณเฟิร์นโฟมโด่งดังแล้วนะคะ
เอาอะไรมาดังช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ นัทวัฒน์โอ๊ยไม่ได้เจอกันนานมากเลยอะ
ใช่ เราไม่ได้เจอกันนานมากเลย
เป็นยังไงบ้าง
ดูเพื่อนเขาวันรับปริญญายังทำงานอยู่เลยแล้วดู
ไม่ทำวันหยุดก็คือวันหยุดวันลาคือวันลา
ลาเลยนะ
ใช่โอ้ยทุกคนมีดาบอ่ะ
เอามาถือเล่นเฉย
มีดาบมันต้องยศอะไรนะ
ว่าที่ร้อยตรีหรือว่าร้อย
ว่าที่ร้อยตรีนะคะ นี่คือว่าที่ร้อยตรีของเรานะคะเขามีดาบด้วย ดาบของจริง ของจริงเนาะ ของจริงปะ
มันไม่ได้คมผมเป็นกระบี่แล้วแหละ
แต่คืออ๋อเขาเรียกกระบี่
กระบี่ประดับยศ
แต่โคตรหนักเลยอะ8:30แล้วอะยังไม่ทำอะไรเลยหัวพังละเรียบร้อย เรียบร้อย ตอนนี้กำลังรอถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ฮัลโหลเพื่อน ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ ทุกคนบ่าย 2กว่าๆแล้วก็เดี๋ยวจะ move แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อของต่อเพราะว่า
3 days later.
สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่ 7 ตอนนี้โฟมก็มาอยู่ที่คลอง 6แล้วนะคะ เพราะว่ามาเช่าหออยู่เว้ยหน้าสดไม่เอามือออกเลย ก็ เหงามาก <laughs> เลยทำเลยอ่ะเพราะเพื่อนก็ยังไม่มาก็คือตอนนี้ก็คืออยู่คนเดียวนะก็เพิ่งมาถึงของยังไม่ออกจากกระเป๋าเลย ไปล้างหน้ากัน เรามีสิ่งหนึ่งที่เราหอบมาด้วยเว้ยนั่นก็คือ วิกผมเพราะอะไรเพราะว่าด้วยความที่แบบ ทำผมอะมันทำผมเรียกว่าเรารู้สึกว่าเราแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ยผมก็เลยจะต้องเอาวิกมาใส่เพราะอยากปล่อยผมกับชุดแบบรับปริญญาเพราะว่าผมเรียบด้วยความที่แบบเขาทำแบบเรียบไปแล้วหน้าเรามันใหญ่แล้วมันก็เลยรู้สึกแบบ ไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เลย วันนี้เอาน้องวิกแบบวิกลอนที่มันมีหน้าม้ามาด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยแบบไปจัดอีก โอเค เดี๋ยวเราคงจะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปกินชาบูกับเพื่อนก่อน ตอนนี้3 ทุ่มแล้วผมกลับมาที่ห้องแล้วสภาพก็คือแบบ <gasps> หน้ามันมาก แล้วก็เรามีของขวัญให้เพื่อนๆด้วยนะคะ นั่นก็คือ ขนมนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่สปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากมีอะไรให้เพื่อนตอนจบอะไรเงี้ย ก็แต่ว่าคือมันเตรียมของไม่ทันไง เราก็เลยซื้อเป็นขนมละกัน เอาไปแบบ ยืนโบกก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแจกแล้วก็มาดู react กันดีกว่าว่าเพื่อนจะแบบ เอ๊ะ อะไรคืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ รอเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะคนก็วันนี้วันเราจริงแล้ว สภาพวันนี้ช่วงนี้ฉันว่าฉันสวยนะ ฉันว่าฉันสวยฉันหาแดดก่อนให้ดูให้ทุกคนดูหน้า เฮ้ยวันนี้พี่เขาแต่งแบบคิ้วปัง ขออนุญาตโชว์หน้าให้ดูเบาๆสวยปะ สวยปะเพลงฉันสวยปะ เออใช่ไหมวันนี้สวยคือวันนี้สวยมากแต่ว่าผมมันเป็นแบบกระบังลมไปนิดนึงก็กำลังคิดอยู่ว่า เดี๋ยวออกมาจากหอประชุมเดี๋ยวเราจะใส่วิกดีไหมเพราะจะเป็นวิกแบบ ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยร้อนมากตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้อีก ประมาณ10 โมงแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมน่าจะต้องแบบเข้าไปข้างในแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีญาติๆมาแต่ว่าทางบ้านโฟมยังไม่มีใครมาก็มีน้องมาคนหนึ่ง เม้น <laughs> ก็มีน้องมาหนึ่งคนยังไงดีมาเจอกันอีกทีตอนออกมาจากหอประชุมแล้วกันนะ ยอง เร็วอ่ะ กูยังไม่ทันหายใจเลยกูรับเสร็จแล้ว เก็บรองเท้าแล้วมาเพื่อนไม่หารองเท้าที่มันดีไม่มีไม่ได้รองเท้ามา แจก คอนแกรจูเลชั่น แจกขนม แจกขนม ไม่ใช่มึงของเราพิเศษของเรามันคนละลาย
อุ้ย มาอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้โอ้โห ทางนี้นะคะทางนี้หายค่ะ
เร็วปะ
บูมแมลงเหรอบูมแมลงตรงนี้เหลือพื้นที่ให้ใครเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเราเอาขนมไปแจกเพื่อนๆกันต่อดีกว่านะคะทุกคน หาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไหน แจก congratulation จ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แจกขนม congratulation จ้า congratulation นะจ้า congratulation นะจ้าของวัดยังไม่ต้องเอาหรอก รอเพื่อนก่อน congratulation จ้าแจกขนมนะคะไม่ใช่สปอนเซอร์แต่ก็แจกสปอนเซอร์เข้าได้นะคะช่วงนี้เข้ามาเลยมิวได้ขนมยังอ่ะเขาให้ขนมหนูยัง congratulation ครับ
เดี๋ยวก็ทุกคนได้พี่
ฮะ
แต่กัน
หนูซื้อของมาให้
เฮ้ยอันนี้คือ
ใช่สายเพียงค่ะหนูไม่ได้ทักหาพี่เลย
<laughs> จำไม่ได้ จริงว่าขอบคุณค่ะอันนี้ของใครบ้างอ่ะ
ใช่แล้ว น้องก็ไม่ตามเลยหนูคิดว่าน้องอะตามแล้วมีแค่รุ่น
ไม่มีใครเลย
เออหนูเข้าใจว่า
อันนี้รุ่นไหนอ่ะรุ่นปีอะไรอ่ะ
ปี 3
ทำไม่ได้เลยขอบคุณมากขอบคุณค่ะ Congratulation ว้าวตกใจหน่อยนี่แบบ
โอ้
กว่าจะหาของที่มันเหมาะกับ
โอ้ทุกคนค่ะ อันนี้จะออกไม่ได้ถ่ายแล้ว
ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ ถ่ายอยู่ไม่ถ่ายฉันใส่วิกก็ได้ฉันแบบ
เจอกินอย่างอร่อยเลยค่ะคำสมิดา
หัว เราแจกไปก่อน เขาไม่ต้องเอาหรอกฟ้าทลายโจรเนี่ยเดี๋ยวก็ให้ไม่เอา ให้
ขอบคุณนะ อ้าวนี่มาบูมเหรออ้าวนี่มาบูมเหรอ
ไม่นัดจังหวะกันคอหักนะมึง
เรียกว่าอะไร
โอ้ย Mazarine Blue เหรอ
สัตตะบูม
อยากอยู่ในช่องจังเลย
ไม่ อะไรอ่ะ
ใครบูมมีคนบูมด้วยเหรอ
บูมอะไรบูมแมลง
อ๋อเออบูมมาแล้ว
บูมอ๋อคุณนึกว่าจะบูมแบบ
คู่กัน
อันนี้โฟมมันไอโฟมมันถ่ายไปลงอันนี้นะเว้ย
นุ่นเรียกสอนมาสิ
The Ghost Radio
วิ่งมาเดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากยืนริมอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเอากล้องนี้ก่อน แป๊บนึงนะเอากล้องนี้ก่อน